มาเริ่มกันในวันที่ 26 ของเกม 606 โรงเรียนเสียงสะท้อนกันนะคะทุกคน ลืมเนื้อเรื่องกันไปหรือยัง <laughs> อย่าเพิ่งลืมกันนะ อย่าเพิ่งลืมเหมือนเจ้าของช่องโอเคไหม เรามาช่วยกันเป็นยอดนักสืบจิ๋วโคเนา กันก่อนดีกว่า อะไรอะ ธันวาเร็วจริงนะจ๊ะ ถามเรื่องเอมมี่ กับคนนี้ก่อนแล้วกัน เรามาสืบเรื่องเอมี่กันแล้วนะคะ เผื่อใครไม่ได้ดู part ก่อนหน้านะ เราหมดปัญหาเรื่องการดีเบตไปแล้วนะ เพราะเราดีเบตชนะมาแล้ว แต่ว่าเลือกตั้งยังไม่ได้ชนะนะคะ นี่เรามาหาเด็กชมรมว่ายน้ำด้วยตัวเองเลยนะคะ อ้าวนิว มีอะไรเหรอ ขอถามอะไรหน่อย เธอพอจะบอกฉันเรื่องเอมี่ได้ไหมอะ เอมี่ ได้สิ ว่าแต่เธออยากรู้อะไรเหรอ ขอถามได้ไหมว่าช่วงนั้นเขาเคยทำตัวแปลกๆ หรือมีอะไรต่างจากปกติไหม ทำตัวแปลกๆ ก็ไม่เชิงนะ แค่ช่วงหลังก่อนจะเกิดเรื่องกับเอมี่ ดูเหมือนเธอจะไม่ค่อยได้มาชมรมเท่าไหร่ ก็มีขอเลื่อนซ้อมบ้างเลยมาสายบ้าง ติดธุระเหรอ น่าจะเป็นอย่างนั้น เหมือนเขาจะเคยบ่นๆให้ฟังอยู่ว่า จริงๆก็อยากมาชมรมให้บ่อยกว่านี้ แต่งานที่สภาเยอะมากจนยุ่งไปหมด แสดงว่าช่วงนั้นเอมี่ยุ่งกับงานที่สภานักเรียนจนแทบไม่ได้มาชมรม ใช่ เอมี่อ่ะดูเขาจะอยากว่ายน้ำมาก แต่ก็ต้องไปทำงานที่สภาเลยไม่ค่อยมีเวลาน่ะ อย่างนี้นี่เอง ขอบคุณที่บอกนะ มันแปลกๆนะคะ เพราะว่าคนที่สภาบอกว่าเอมี่ก็ไม่ค่อยได้ไปที่สภานะ เพราะว่าเจนนี่ ให้ไป ช่วยงานไปชมรมอะไรก็ไม่รู้อะจนไม่ค่อยได้ไปที่ทำงานที่สภา แปลกมาก ขอไปหาตรงนี้ก่อน กับน่าจะเป็นพวกเข็มกัดแดงนะคะ สมน้ำหน้าธันวามันอะว่าแล้วต้องเป็นพวกทำดีเอาหน้า ดีนะที่โดนเปิดโปงเรื่องชั่วๆที่ทำเอาไว้ ถ้าเกิดได้เป็นประธานนักเรียนไม่อยากจะคิดเลยอะ เป็นสภานักเรียนแท้ๆยังกล้าทำเรื่องแบบนี้อีก แถมได้ข่าวว่าชอบดึงคนไปเป็นสภาทำงานให้ตัวเองด้วย เผด็จการชัดๆ ขอโทษนะ คือขอถามได้ไหมว่าเรื่องที่ดึงคนไปเป็นสภานักเรียนนี่ยังไงเหรอ อ้าว เธอคือคนที่ขึ้นไปดีเบตกับพรรคเจนนี่นี่ ใช่ๆฉันจำได้อะ โหยตอนนั้นบอกเลยอย่างเดือด ตอนพรรคธันวาซะจนมุมเลยอะ ก็แค่ทำตามหน้าที่อะ ว่าแต่เรื่องที่บอกว่าธันวาเอาคนไปเป็นสภานักเรียนแล้วให้ทำงานให้มันเป็นยังไงเหรอ เพิ่งเคยได้ยินอะ เรื่องนั้นได้ข่าวมาจากวงในอีกทีอ่ะ พอดีดันรู้มาจากเพื่อนพวกชมรมว่ายน้ำอีกที เห็นสมาชิกชมรมเล่าว่ามีสมาชิกชมรมคนหนึ่งถูกดึงตัวไปร่วมสภานักเรียน แรกๆก็เห็นว่าสมัครใจนะ แต่ไปๆมาๆโดนใช้งานหนักมาก จนแทบไม่ได้ทำกิจกรรมชมรมเลยอะ รู้สึกจะชื่อเอมี่เหรอมั้ง เอมี่ แน่ใจนะว่าชื่อนี้อะ เห็นว่าเป็นที่รู้จักและชื่นชอบในชมรมพอสมควร น่าจะชื่อนี้แหละ ไม่น่าจำผิดหรอก เดี๋ยวนะ ชื่อนั้นไม่ใช่คนเดียวกับที่เป็นข่าวลือก่อนหน้านั้นหรือเปล่าอะ <laughs> อ่านงงหมดแล้ว น่าจะใช่ ข่าวนั้นน่าสงสารมากเลยนะ เขาคงป่วยไม่ก็เครียดมากแน่ๆ ถึงเกิดเรื่องแบบนั้นอะ อ้าว นี่เป็นอะไรหรือเปล่าอะ ไม่มีอะไรอะ ขอบใจมากนะที่เล่าให้ฟัง มันตะเตือนไตอะดี กับเจนนี่เลยละกัน เจนนี่ เธอพอจะรู้เรื่องเกี่ยวข้องระหว่างเอมี่กับชมรมว่ายน้ำบ้างไหมอะ เอมี่กับชมรมว่ายน้ำงั้นเหรอ ช่วงที่เพิ่งขึ้นม.4 เรากับเอมี่เป็นเด็กใหม่ในชมรมว่ายน้ำ แม้แต่ตอนแรกเรามั่นใจในฝีมือของตัวเองมากๆเลยนะ แต่พอได้เจอเอมี่ก็ต้องยอมแพ้เลยแหละ ไม่อยากจะใช้คำนี้หรอกนะ แต่ว่าเรื่องว่ายน้ำเอมี่จัดว่ามีพรสวรรค์เลยล่ะ ไม่ว่าจะพยายามยังไงก็ไม่สามารถชนะเอมี่ได้เลยอะ ตอนม.4 เรามั่นใจว่าถ้าเราสองคนร่วมมือกันเราจะไปถึงระดับนานาชาติ นั่นสินะ เอมี่ที่ฉันรู้จักเป็นคนที่รักการว่ายน้ำมากๆ จะไปที่สระว่ายน้ำของโรงเรียนม.ต้นทุกครั้งที่มีโอกาสเลยแหละ ใช่เลย ช่วงแรกๆที่เอมี่ยังได้ว่ายน้ำอยู่ เขาจะใช้เวลาอยู่ที่สระว่ายน้ำไม่ว่าจะทุกข์จะสุขจะช่วงเวลาไหน ในหัวของเอมี่ก็มีแต่การว่ายน้ำตลอด เอมี่มีความสุขทุกครั้งที่ได้ว่ายน้ำ จนกระทั่ง เกิดอะไรขึ้นหรอ เอมี่นอกจากจะว่ายน้ำเก่งแล้ว เรื่องการเรียนก็ถือว่าโดดเด่น เก่งถึงขนาดที่ว่าเคยโดนทางโรงเรียนขอร้องให้ไปแข่งคณิตศาสตร์แทนรุ่นพี่ที่ถอนตัวไป และชนะการแข่งขัน ทั้งๆที่ไม่ได้เตรียมตัวอะไรเลยอ่ะ โอ้โห หลังจากนั้นก็โดนทางโรงเรียนจับตามองสุดๆ โดยเฉพาะทางสภานักเรียน สภานักเรียนจึงเริ่มมาดึงตัวเอมี่ไปแข่งบ่อยขึ้น ไม่ก็ขอให้ไปติวให้รุ่นน้อง เอมี่ก็ดีใจเกินไปและเห็นว่าเป็นการทำเพื่อโรงเรียนด้วย เลยต้องแบ่งเวลาไปให้สภานักเรียน เมื่อกี้ไม่ใช่ดีใจน่าจะเป็นใจดีนะคะ ตอนนั้นเป็นช่วงเวลาที่เอมี่ค่อยๆห่างจากการว่ายน้ำ ตั้งแต่ตอนนั้นเอมี่ก็ไม่ค่อยยิ้มให้เห็น เจนนี่ ถ้าเอมี่ยังอยู่ เราคงไม่มาลงสมัครประธานนักเรียน ตอนนี้เราอาจจะกำลังซ้อมว่ายน้ำเตรียมไปแข่งสักที่ ไม่ต้องมายุ่งกับการเมืองในโรงเรียนแบบนี้ แต่ในเมื่อเอมี่ไม่อยู่แล้ว เราก็จะไม่ให้การจากไปของเอมี่ต้องสูญเปล่า จะไม่ให้มีเหตุการณ์แบบเอมี่เกิดขึ้นอีกแล้ว ทุกคนต้องปฏิเสธกิจกรรมของโรงเรียนได้ โรงเรียนจะต้องไม่สนใจแต่วิชาการ จนมองไม่เห็นจิตใจของนักเรียนอีกต่อไป ได้เลย ถ้าไขปริศนาเรื่องการตายของเอมี่ได้แล้ว เราจะมาทำให้โรงเรียนนี้มันดีขึ้นกัน ถ้าเป็นเรื่องจริงอะ ตอนนี้เจนนี่ก็น่าสงสารนะ ไปร้านกิจกรรม ทันเนต อ้าว ถ้าทันเนตรู้เราจะไปสอบถามคนอื่นแต่แรกทำไมนี้ ไงนิว ได้เบาะแสอะไรเรื่องเอมี่เพิ่มหรือเปล่า ที่ได้มาคือฉันได้ยินจากการ์ตูนว่าช่วงที่เอมี่ยังช่วยงานสภานักเรียน เอมี่เคยโดนทั้งโรงเรียนเกลียด เรื่องจริงไหม มีอยู่ช่วงนึงนะ แต่ตอนหลังทุกคนก็รู้นะว่าเป็นเรื่องเข้าใจผิด เพราะเอมี่โดนกลั่นแกล้งอะ โดนแกล้งเหรอ ใช่ เธอก็รู้ใช่ไหมว่าเอมี่โดนเกลียดจากการที่ไปเขียนป้ายด่านักเรียนคนอื่นที่หน้าห้องคอมอะ ใช่ ไปเขียนด่าคนแบบนั้นอะ ถ้าไม่โดนเกลียดสิแปลก แต่ฉันยังไม่เข้าใจว่าเอมี่ไปเขียนแบบนั้นได้ยังไง ก็กระดาษแผ่นนั้น เอมี่โดนหลอกให้เขียนต่างหาก ที่เธอรู้มา เอมี่เขียนไว้ว่ายังไงล่ะ ห้องคอมไม่ใช่ที่สำหรับพวกกาก ฉันคิดว่าตอนที่เอมี่เขียนน่ะ เอมี่ไม่ได้ตั้งใจจะเขียนไว้อย่างนั้นหรอกนะ นายรู้ได้ยังไงอ่ะ เธอดูกระดาษแผ่นนี้สิ <laughs> กากบาทเฉยเลย ได้รับกระดาษที่มีลายมือเอมี่ครึ่งหลัง ก็คือเหมือนบอกว่า ที่นี่ไม่ใช่ที่สำหรับพวกกากบาท โปรดอย่ามาเขียนกากบาทเล่นเด็ดขาด <laughs> เป็นคำที่แปลกมากเลยนะ นิวเอ้ย ลองเอากระดาษทั้งสองส่วนมาต่อกันสิ นั่นแหละ ห้องคอมไม่ใช่ที่ของพวกกากบาท ห้ามมาเขียนกากบาทเล่นเด็ดขาด เอ๊ะ คนละความหมายกันเลยนี่ อาจจะโดนหลอกให้เขียนประโยค ไอ้ห้ามมาเขียนกากบาทนะคะ แล้วก็อาจจะโดนฉีกเอาไปแค่ ห้องคอมไม่ใช่ที่สำหรับพวกกากเนาะ ใช่ไหมล่ะ งั้นก็หมายความว่าตอนที่เขียน เอมี่โดนหลอกให้เขียนอีกประโยค แต่พวกธันวาตัดแต่งถ้อยคำให้คนเข้าใจเอมี่ผิดอย่างนั้นเหรอ ฉันก็คิดว่าอย่างนั้นแหละ เอมี่คงจะไปขัดแข้งขัดขาอะไรธันวาสักอย่าง หรือโดนพวกนั้นกลั่นแกล้งอย่างเงี้ย เลวที่สุด ใช่แล้วล่ะ ต้องจับธันวาให้ได้นะนิว คนพวกนั้นจะต้องรับผิดชอบในสิ่งที่ทำไว้กับเอมี่ ใช่ ใครที่กล้าทำร้ายเอมี่ มันก็จะต้องได้รับผลอย่างสาสม เลวจริง ใครเป็นคนทำดีกว่า จังหวะนี้ อันนี้น่าจะต้องเอาไปให้นี้หรือเปล่า มันหาข้อมูลได้อีกอะ แต่ว่า <laughs> มันจะหมดวันแล้วดี กลัวตัดสินใจผิดนะ <laughs> ฮาวอันนี้ใช้ได้เปล่า เนี่ย ใช้ได้ไหม ไม่ได้อีกแล้วเหรอ <laughs> ก็เสียเวลาเล่นไปอีกครั้งเลยสิคะ กลับบ้านโดยที่ไม่ได้ไปสืบอีกอันนึงค่ะ งั้นเอาไว้มาต่อกันใน part ต่อไป ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดเตียว อะไรอะ <laughs> ไว้มาต่อกันหน่อย part หน้านะคะ ก็ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็คอมเมนต์เป็นกำลังใจให้กันได้นะคะ ใครคิดเห็นยังไงกับเกมนี้เนี่ย สามารถคอมเมนต์บอกเราได้นะ No spoil นะคะ แล้วมาเจอกันใหม่ part หน้า บ๊ายบาย แล้วเจอกันนะ
In this dream forever. Just in this dream forever.